สวัสดียามเช้าจากเยอรมันค่ะ ดูแสงแดดสดชื่นเลยค่ะวันนี้ <laughs> ต้นมะเขือเอามาปลูกตรงนี้ดูค่ะ เป็นดอกแล้ว ตรงสวนก็เป็นดอกตรงนู้นนะคะ อันนี้เอามาปลูก3ต้นคนละพันนะคะ เป็นมะเขือเปราะ อันนี้มะเขือตอแหลเนาะ อันนี้มะเขือเปราะหยาดทิพย์นะคะ อันนี้น่าจะเป็น จำไม่ได้ สวัสดียามเช้าจากเยอรมันค่ะทุกคน Guten Morgen นะคะ วันนี้ก็ เห็นพืชผักกำลังโตงาม เดี๋ยวจะเก็บผัก ไปทำกับข้าวกันนะคะ จิบกาแฟยามเช้าๆ สดชื่น ใครชอบดื่มกาแฟบ้างคะ อร่อยมาก อย่างเงี้ย เช้าเนี่ย3แก้ว ก็ยังง่วง สดชื่น วันนี้ก็เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะ เมื่อวานนี้แบบฝนตกทั้งวันเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูพืชผักกันเนาะ แล้วก็ไปเดินเก็บผักด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณพริกทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมี อ้าว มีนกด้วยดูเดินมา นกยังหนุ่มอยู่เลย เขาไม่ค่อยกลัวนะ ตรงนี้ก็จะมีแมงลักนะคะ แมงลักแล้วก็หนึ่งขั้นพริกตรงกลาง แล้วก็จะเป็นโหระพานะคะ ตรงนี้หนึ่งก็จะเป็นพริกทั้งแถบเลย อันนี้หนึ่งจะเอามาลงเพิ่มนะคะ เพราะว่ายังมีพริกเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะคะ ก็มีบางส่วนที่เอาลงกระถางไปแล้ว ตรงนี้นะคะ ทั้งแถบเลยนู่นดู <laughs> พริกก็ติดดอก บางต้นน่ะเป็นเม็ดแล้วนะคะ จะมีต้นตรงนู้นน่ะ ที่หนึ่งเอาลงแรกๆก่อนเพื่อนเลยติดเม็ดแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลังติดดอกเนาะ นี่ เป็นดอกเต็มเลย พริกก็เริ่มเห็น นี่ไง ต้นนี้เป็นเม็ดแล้วค่ะนี่ นี่ น่าจะเป็นพริกหยวกนะ ต้นเนี้ย พริกหยวกของไทยเนาะ ลงได้เดือนกว่านะคะเนี่ย เดือนกว่าๆแล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ 15 แล้วเนาะ หรือ 16 เนี่ย 15 นู่นก็เป็นพริกหลากหลายพริกเลยนะคะ บางต้นมันจะเป็นพุ่มเนาะ เพราะว่าเป็น พริกช่ออะไรเงี้ยนะคะ มาตรงนี้ ตรงนี้เป็นแปลงใหม่นะคะ ตรงนี้จะติดกับหลังบ้าน <laughs> ว่าจะตากผ้า ก็ มีแมงลักนะคะ แมงลักอยู่ตรงกลางเนาะ อุ้ยดูกำลังเป็นนั่นเลย เดี๋ยวเก็บไปอ่อมกันเนาะ ไปแกงอ่อมใส่วุ้นเส้นน่ะ พี่สาวน่ารักบอกนะคะ ของโปรดหนึ่งเลย มีพริกนะคะ อันนี้เป็นบาซิลิคุมเนาะ ของเยอรมันนะคะ นี่ก็ เพาะจากเมล็ดแหละทุกคน อันนี้เป็นโหระพาค่ะ โหระพาจะอยู่แถบขอบๆ เดี๋ยวยังมีเหลือนะคะ เดี๋ยวหนึ่งเอาโหระพามาลงเพิ่มเนาะ มะเขือเทศค่ะทุกคน ติดลูกแล้วนะมะเขือเทศนะ จากติดดอกไม่ได้พามาดู นี่เป็นลูกแล้วนะคะนี่เห็นไหม เป็นผลน้อยๆแล้วมะเขือเทศ มันก็จะตัดใบด้านล่างตัดกิ่งด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะพาทำคลิปตัดเนาะเพราะทุกคนยังไม่พาดูมะเขือเทศเลยเนาะ เพราะจากเมล็ดทั้งหมดเลยนะคะทุกคน มีอยู่4สายพันธุ์นะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ นี่ดู โอ้โห นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ โอ้ยแมงลักงามมากเลยอะทุกคน คืองามมากๆเอาลงดินเนี่ยตรงนี้เนาะ เป็นแปลงใหม่ที่นายช่างทำให้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพรวนดินนิดหน่อยน้ำไม่ต้องรดค่ะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกชุ่มแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆถ้าแห้งก็ค่อยจะมารดเนาะ สุกินีตรงนี้ก็มีนะคะ อะไรน่ะอะไรน่ะอยู่ตรงแปลงผักน่ะฮะ อะไรน่ะ ดูให้หมดนะคะว่าที่หนิงปลูกอะไรบ้างอุ้ยตกใจ ตกใจนก ตัวอะไรตัวอะไรมานั่งเฝ้าอยู่เนี่ยฮะ เฝ้าพริกเนี่ย เป็นอะไรเป็นแมวชอบพริกเหรอ แล้วก็ต้องมาเดินอยู่ตรงแปลงแม่นะฮะ แบบทางเดินมีไม่เดิน บางทีเขางอนนะทุกคนที่หนิงไม่เล่นด้วยนะสนใจแต่ผักนะคะ ลินลี่ก็จะไป นั่งทับต้นพริกแม่ใช่ไหมลูกฮะ ต้นพริกแม่ล้มเลยสุคีนีอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ ปลูก ยังปลูกไม่เยอะเพราะว่าปลูกเยอะมันก็แบบมันบางทีมันดกเรากินไม่ทันเนาะ ลินลี่ก็ไม่กินช่วยนะ ตรงนี้ก็มีพริกหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาชมกันเก็บพริกเพลินเลยค่ะปีนี้ปลูกหลายร้อยต้นเลยนู่น ไร่สวนมะเขือเปราะ มะเขือเปราะมะเขือยาวอันนี้จำได้อันนี้มะเขือตอแหลนะคะ เขาจะแตกกิ่งแล้วใบเขาจะเล็กๆกว่าเพื่อนเลย แถบนี้น่าจะเป็นมะเขือยาวนะคะติดดอกแล้วเห็นไหม ติดดอกแล้วนะคะผ่านไป1 เดือน นี่ เป็นดอกแล้ว มะเขือแม่ติดดอกแล้วนะคะ ฮะ นางเอกตัวน้อย มาช่วยแม่เหรอคะลูก อะไรคะเนี่ยฮะ ช่วยแม่รดน้ำผักเหรอฮะ ใช่เปล่า หนูก็มาขุดขุดเนี่ยขุดขุดพวนพวนแล้วก็ชี แต่เธอจะชอบแบบขุดขุดแล้วก็ดมแล้วก็ถมนะคะทุกคน น่ารักนะลินดี้จับหนูทั้งคืนเลยง่วงไหมกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ บางต้นเนี่ยจะเป็นดอกนะหนิงก็ดึงออก เขาเบียดกันนะทุกคนว่าจะมาแยกก็ไปนู่นไปนี่นะคะคะน้าก็จะมาแยก โดนทากนะทากตัวเล็กๆมานะหนิงจัดการทากเมื่อวานนั่นนั่นนั่นโอ้ยแม่เล่นด้วยอย่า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 มาดื้ออย่าดื้อนะ ดูดู ดูดูทุกคนดูแตงกวาค่ะ โตไวไหมทุกคนพลึบเลยอ่ะ เอานั่นนั่นลินลี่ไม่เอาเดี๋ยวแม่เล่นด้วยไป ไปไปไป อะไรเนี่ยไปไป โอ้ยไหน โอ้ไม่ใช่หนู นี่สุกี้นี่ ติดลูกสองลูก สองสามผักบุ้งค่ะทุกคน ได้น้ำแล้วก็ได้แดด โตไวๆนะจะได้กินผักบุ้งไฟแดง นี่หอมชีหนึ่งก็หวานมาหลอมมาแหลม กับไอ้ผักชีลาวนะคะ ว่าจะหวานอีกอะทุกคนหนึ่งชอบกินมาก มัวแต่ไปยุ่งกับต้นพริกนะคะปลูกพริกเยอะนั่นนะ เป็นพลึบเลยนะอุ้ยแตงกวาติดลูกแล้วนะคะนู่นน่ะนู่นน่ะ เห็น เลื้อยไปไหนเยอะแยะนู่นดอกเต็มเลย โอ้โห อุ้ยอีกเยอะเลยโอ้โห ฟักทองอันนี้ฟักทองเยอรมันนะคะ ติดลูกแล้วนะทุกคน ไหนล่ะ อยู่ใส่ละคะ อยู่ใส่ อุ้ย อันน้อยตะเมาะตะแม่เห็นไหม เอาไปใส่แล้ว เอา <laughs> ก็หาพ่อ อยู่ใส่ละคะนี่ฟักทองไทยนะกำลังเลื้อยเลยค่ะเนี่ย นิ่งหันมานี่ เธอมาถูกทางแล้วลูกหันมาทางนี้แหละ นิ่งหันมาทางนี้ ตอนนั้นเขาจะเลื้อยไปใส่ไอ้นู่น สวนมะเขือเปราะนี่ หันมาทางนี้แหละลูกติดเร็วๆนะจะได้กินฟักทองไทยบวบเหลี่ยมกำลังเลื้อยนะคะ ถั่วฝักยาวกำลังเลื้อยเลยค่ะ นี่ก็เด็ดพยายามมาเด็ดตรงปลายยอดเนี่ยนะคะเขาจะได้แบบแตกเป็นกิ่งใหม่นะคะแล้วก็เลื้อยเราจะได้แบบได้ถั่วดกๆเนาะ ผ่านตรงนี้เราจะไปตรงนู้นอีกนะคะ โอ้ยสลัด จนจะเป็นดอกเอา ซิลิคุม พันใบยักษ์ เดี๋ยวเด็ดก่อนใบใหญ่มากเลยอะไม่รู้ว่าพันนี้มันใบใหญ่เนาะอันเนี้ย พันใบเล็กค่ะทุกคน <laughs> ไปเอากะละมังถังแตกมาค่ะ <laughs> เอามาใส่ผักอีตูหอมๆอยู่บ้านเราก็มีความสุข สุขใจเมื่ออยู่บ้าน ดูค่ะเนี่ย งามโพดโพ โอ้ย เด็ดปุ๊บ หอมหุยปั๊บ นี่ เด็ดเลย เด็ดเลย ชับชับชับ เด็ดไหน โอ้ย ใส่อะไรนี่ เดี๋ยวเอาเมนูนี้ก่อนเนาะ เมนูแกงอ่อมวุ้นเส้น แซ่บหลายเด้อทุกคน โอ้ย ดูนะกำลังเป็นดอกเนี่ย ยิ่งหอมหอม หอมดอกผักอีตู เอา ฮะ อับเกซุง <laughs> กินไหมคะที่รักนี่ หอมมากเลยค่ะ กินไหมคะ หอม Sehr lecker. อร่อยมาก ทำไมต้องมาวนเวียนกับพริกแม่เนี่ยฮะ ไม่อย่างนี่ เดี๋ยวก็แสบดากได้นี่ โอ้ย นี่ อะไรนี่ มาฉีกแล้ว โอ้ย มาเยี่ยวตัวหมองนี่เนี่ยฮะ ลินดี้ฮะ ได้ไม้แมงลักแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสดชื่น มองสีเขียวๆ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะทุกคน บ๊ายบาย